สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำต้มยำปลาจาระเม็ดนะคะ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปก่อน1หยิบมือนะคะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้เราเอานำมาทุบก่อนนะคะ ทุบให้แตกแล้วก็หั่นแฉลบเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ ใส่ข่า หั่นแว่นนะคะ ใส่ลงไปเลยเพื่อจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ หอมใหญ่ หอมแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่หอมใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นใส่หอมแดงแค่หัวเดียว ตอนนี้ก็มาหั่น หอมใหญ่ หั่นให้เป็น เต๋าก็ได้ค่ะ ลูกใหญ่ก็หั่น3ท่อน ลูกเล็กก็หั่น2ท่อน แล้วก็เตรียมใบมะกรูดฉีกนะคะ พับครึ่งแล้วก็ฉีกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ1ลูกนะคะ มะเขือเทศ1ลูก <coughs> อันนี้ค่ะ แล้วก็มาเตรียม หอมเปรย์นะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยนั่นเอง แล้วก็มีใบกะเพรานะคะ ยอดกะเพราอ่อนๆ1หยิบมือนะคะ อันนี้เราเอาไว้ใส่ตอนยกลงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ วันนี้จะใส่ ผักกรอบด้วย เขาเรียกกวางตุ้งจีนกรอบนะคะ ก็อยากกินผัก <laughs> แล้วก็มีมะนาว2ลูกนะคะทุกคน <coughs> จะใช้ปลาจาระเม็ดท่อนหัวแค่ท่อนเดียวนะคะ ใส่ลงไปเลย โรยเกลือเล็กน้อยนะคะ นิดเดียวนะคะ ติดติดมือแล้วก็แตะๆไปเพื่อให้มีรสชาตินะคะ จากปิดฝา อันนี้จะได้ ปิดไว้สักครู่ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันจะข้นนะ เปิดดู จากนั้นเราก็มาทุบ พริกกระเทียม พริกขี้หนูใช้วันนี้ใช้พริกขี้หนูสวนนะ จะได้เผ็ดจี๊ด อยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆ เบาไฟก็ได้ค่ะ เอาปิดไว้นิดนึงให้ปลาสุกดี ปลาจาระเม็ดนี้ซื้อมา ตัวหนึ่ง ก็30 บาทนะคะ ไม่ถึงครึ่งกิโลค่ะ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เขาขายที่นี่เขาขายกิโลละ80 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงตอนที่ปลาสุกแล้วนะคะ เราต้มน้ำซุปเอาไว้ก่อน อีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวไว้ทำเมนูอื่นนะคะทุกคน วันนี้จะใช้กระเทียมจีน สัก5 กีบนะคะ เปิดนะคะ กลัวน้ำจะขุ่น ใส่หอมใหญ่ลงไปเลย เพื่อ จะได้ทานน้ำหวานๆนะคะ ก็ใบมะกรูดฉีก กระเทียมนี้เราจะนำไปทุบกับพริกขี้หนูนะคะ ไปตำให้หยาบนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็นำมาหั่นเป็นแว่น เพื่อเอาไว้โรยหน้านะคะทุกคน เผื่อใครอยาก ทานกระเทียมสดๆนะคะ แล้วเราก็เตรียมผักชีไปเรื่อยเลย ผักนี้จะเด็ดเอาในสวนทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นมะเขือเทศ ตอนนี้กำลังรอออกลูกอยู่ต้องซื้อก่อนนะคะ มะเขือเทศกับหอมใหญ่ หอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็น ท่อนหยาบๆนะคะ ประมาณสัก1 เซน แล้วก็มาเตรียมน้ำมะนาว ระหว่างรอปลาก็บีบน้ำมะนาวเอาไว้ก่อนนะคะ ผิวของมะนาวเนี่ยถ้าใครเป็นหวัดก็คือเอาไปบีบตรงจมูกนะคะ แล้วก็จะหายใจคล่องขึ้นนะคะ เพราะว่าในเปลือกของมะนาวก็จะมีน้ำมันหอมระเหย มาโขลกพริกก่อนนะคะทุกคน โขลกพริกกระเทียมให้พอหยาบ ถ้ามีฟองก็ช้อนออกได้นะคะ อันนี้ปลาพอปลาสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึง จากนั้นเรามาปรุงรสกันเลย เราก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีเกลือแล้ว เราใส่เกลือลงไปแล้วนิดหน่อย ใส่มะเขือเทศลงไปเลย <coughs> ถ้าใครจะใส่เห็ดฟางหรือ <coughs> เห็ดเข็มทองก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันไม่มีก็เลยไม่ใส่นะคะ จะใส่ผักกาดกรอบนะคะ ผักกาดกรอบดิฉันก็จะใส่ในถ้วยในภาชนะนะคะ เพราะว่าผักกาดจะสุกง่าย เร่งไฟนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำมะนาวลงไป ชิมรสก่อน โอเคเลย จากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ <coughs> ปิดไฟแล้วเราก็ใส่ในส่วนของพริกกระเทียมที่เราป่นไว้นะคะ ที่เราตำเอาไว้เมื่อกี้ ตำให้หยาบๆ ใครชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ชอบละเอียดก็ตำละเอียด นี่ค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำมะนาวลงไปเลย ใส่ทั้งเมล็ดนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ กระเทียม หอมเปรย์ใบกะเพรา เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ใส่ให้ได้กลิ่นหอมก่อน <coughs> แซ่บ แซ่บ ใส่ผงนัวนิดนึง ครึ่งช้อนชา โอ้ยอร่อยหายห่วง รับรองเผ็ดน้ำมูหูน้ำตาไหลแน่นอน แล้วเราก็มาเตรียมภาชนะที่จะใส่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทน้ำลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตักในส่วนของปลาใส่เพราะว่าผักกาดที่เราใส่เอาไว้จะได้นิ่มนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใครมีเห็ดก็ใส่เห็ดนะคะ ใครไม่มีก็จะหาผักอะไรใส่ก็ตามสะดวกนะคะ พอดีพอดี แล้วเราก็มาโรยหน้า ในส่วนของ ใบกะเพรานะคะ กระเทียมแล้วก็ หอมเปรย์ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะทุกคน <coughs> ต้มยำปลาจาระเม็ดนะคะ แซ่บๆ อร่อยแบบฝีมือเราเองนะคะ ใครมีปลานะคะ จะเปลี่ยนเมนูจาก <coughs> ทอดหรือว่า นึ่งหรือว่าผัดหรือว่าแกงเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นต้มยำได้นะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นพระคุณอย่างมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จบกันด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน